สวัสดีครับ เรื่องที่เราจะมาทำความเข้าใจเป็นในวันนี้เนี่ย เป็นเรื่องที่อาจจะเกิดขึ้นกับใครก็ได้ ทุกที่ทุกเวลาเลยนะครับ นั่นก็คืออาการชัก และที่สำคัญไปกว่าการรู้จักอาการ ก็คือวิธีช่วยเหลือที่ถูกต้องและปลอดภัย ซึ่งความรู้แค่ไม่กี่นาทีจากนี้ไป อาจจะช่วยชีวิตคนได้เลยนะครับ ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเห็นใครบางคนล้มลง แล้วก็เริ่มมีอาการชักเกร็งอยู่ตรงหน้าเลย ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้สึกตกใจ กลัวหรืออาจจะทำอะไรไม่ถูกเลย ซึ่งมันเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ว่าความรู้ที่ถูกต้องแค่ไม่กี่ข้อเนี่ยสามารถเปลี่ยนสถานการณ์ที่น่ากังวลแบบนี้ให้กลายเป็นการช่วยเหลือที่ปลอดภัยได้ครับ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนที่จะไปถึงวิธีช่วยเหลือนะครับ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนสักนิดว่า อาการชักเนี่ยมันคืออะไรและมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง ถ้าจะให้อธิบายแบบง่ายที่สุดเลยนะครับ อาการชักก็เหมือนกับว่าในสมองของเราเนี่ยมันเกิดไฟฟ้าลัดวงจรขึ้นมาชั่วขณะหนึ่งครับ ซึ่งพอเป็นแบบนั้นมันก็เลยทำให้ร่างกายแสดงอาการต่างๆออกมา โดยที่เราควบคุมไม่ได้ อย่างเช่น การกระตุก หรือการหมดสติไปชั่วครู่ ทีนี้มาดูสาเหตุกันบ้าง คือสิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือ สาเหตุของมันหลากหลายอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ หลายคนอาจจะคิดว่าอาการชักเนี่ยมาจากโรคลมชักอย่างเดียว แต่จริงๆ แล้วไม่ใช่เลยนะครับ อาจจะเกิดจากภาวะชั่วคราวอย่างการมีไข้สูงมากๆในเด็ก หรือการที่ศีรษะโดนกระแทกแรงๆ ก็ได้เหมือนกัน นี่แหละครับที่บอกว่าอาการชักเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวกว่าที่เราคิดเยอะเลย เอาละครับ มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดแล้ว หัวใจของเรื่องนี้เลยก็คือ การรู้ว่าเราควรจะทำอะไรบ้าง มาดูกันเลยครับ ว่าขั้นตอนที่จะช่วยสร้างความปลอดภัยให้กับผู้ป่วยเนี่ยมีอะไรบ้าง จำง่ายๆเลยครับ แค่ 3 สเต็ปเท่านั้นเอง 1. ตั้งสติก่อนเลยสำคัญมาก แล้วรีบมองไปรอบๆตัวผู้ป่วยครับ มีอะไรแหลมๆ คมๆ หรือของแข็งที่อาจจะกระแทกได้ไหม รีบย้ายออกไปให้พ้นเลย 2. ค่อยๆ นะครับ ค่อยๆ ประคองพลิกตัวผู้ป่วยให้นอนตะแคง ท่านี้สำคัญมากๆ เพื่อป้องกันไม่ให้สำลักน้ำลายหรือเสมหะ และ 3. การจับเวลาครับ พยายามดูว่าเขาเริ่มชักตอนกี่โมง แล้วชักนานแค่ไหน ข้อมูลนี้สำคัญมากสำหรับทีมแพทย์ที่จะเข้ามาดูแลต่อครับ เมื่อกี้เรารู้แล้วว่าต้องทำอะไร ทีนี้มาดูสิ่งที่ห้ามทำเด็ดขาดกันบ้าง ซึ่งผมจะบอกว่าอันเนี้ยสำคัญไม่แพ้กันเลยนะ เพราะความเชื่อผิดๆที่เราเคยได้ยินกันมาเนี่ยแหละครับ ที่อาจจะทำให้อันตรายกว่าเดิมได้ ข้อนี้เลยครับ คือความเชื่อที่ผิดและอันตรายมากที่สุด ที่เราอาจจะเคยเห็นในละครว่าต้องเอาช้อนหรืออะไรยัดปากไว้ ห้ามทำเด็ดขาดเลยนะครับ การทำแบบนั้นไม่ได้ช่วยป้องกันการกัดลิ้นเลย แต่กลับจะทำให้ฟันหัก เกิดแผลในปาก หรือที่แย่ที่สุดคือ ของชิ้นนั้นอาจจะหลุดลงไปอุดหลอดลมได้ อันตรายถึงชีวิตเลยนะ ไม่ว่าผู้ป่วยจะกระตุกรุนแรงแค่ไหนก็ตาม ห้ามเข้าไปยึด ไปกด หรือพยายามจะตรึงร่างกายเขาไว้ให้หยุดชักเด็ดขาดนะครับ เพราะแรงกระตุกของกล้ามเนื้อตอนนั้นมันมหาศาลมาก การเข้าไปรั้งเนี่ยอาจจะทำให้กระดูกหัก หรือกล้ามเนื้อฉีกขาดได้ ทั้งกับตัวผู้ป่วยและตัวเราเองด้วย และก็แน่นอนครับว่า ห้ามให้น้ำ ให้อาหาร หรือยาอะไรทั้งนั้น ต้องรอจนกว่าผู้ป่วยจะฟื้นคืนสติเต็มที่และรู้สึกตัวดีแล้วจริง ๆ เท่านั้นนะครับ เพื่อป้องกันการสำลัก ซึ่งมันอันตรายถึงชีวิตได้เลย โอเค พออาการชักเริ่มสงบลงแล้ว ยังไม่จบนะครับ เรายังมีสิ่งที่ต้องทำต่อ ซึ่งช่วงเวลาหลังการชักเนี่ยแหละครับ ก็สำคัญมากๆเหมือนกัน หลังจากที่อาการชักสงบลงแล้วนะครับ สิ่งสำคัญคือให้ผู้ป่วยนอนพักในท่านอนตะแคงนั่นแหละครับ ดีที่สุดแล้ว ทางเดินหายใจจะได้โล่งอยู่ตลอดเวลา เราก็คอยสังเกตการหายใจของเขา พอเขาเริ่มรู้สึกตัวเนี่ย เขาจะงงๆ สับสนแล้วก็เพลียมากๆ เราก็แค่อยู่เป็นเพื่อนเขา คอยพูดให้กำลังใจ ให้เขารู้สึกปลอดภัย ไม่ต้องรีบปลุกนะครับ ปล่อยให้เขาพักไปก่อน ทีนี้คำถามที่หลายคนน่าจะสงสัยก็คือ แล้วตอนไหนล่ะ ที่เราควรจะต้องโทรเรียกรถพยาบาล เคสแบบไหนที่มันเกินกว่าที่เราจะดูแลเองได้แล้ว และต้องให้มืออาชีพเข้ามาช่วย
นี่คือสัญญาณเตือนเลยครับ ถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้ ให้รีบโทร 1669 ทันทีเลยนะ 1 คือถ้าชักนานเกิน 5 นาที 2 คือ พอหยุดชักไปแป๊บเดียวก็ชักซ้ำขึ้นมาอีก หรือว่าเขาไม่ฟื้นไม่หายใจเป็นปกติ หรือถ้าเห็นชัดๆว่าเขาได้รับบาดเจ็บตอนที่ชัก และข้อสุดท้ายที่สำคัญมาก ถ้าเรารู้ว่านี่เป็นการชักครั้งแรกในชีวิตของเขา ต้องโทรเรียกหน่วยแพทย์ฉุกเฉินทันทีครับ
จำเบอร์นี้ให้ขึ้นใจเลยนะครับ 1669 เป็นเบอร์ของสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ ที่พร้อมให้ความช่วยเหลือเราได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ เห็นไหมครับ โดยสรุปแล้วเนี่ย หัวใจของมันก็คือการตั้งสติ และให้ความช่วยเหลือที่ถูกต้อง แค่การกระทำที่นิ่ง สงบ และถูกวิธีของเรา ก็สามารถป้องกันการบาดเจ็บรุนแรง และสร้างความแตกต่างอย่างมหาศาลให้กับชีวิตของคนคนหนึ่งได้เลยนะครับ
และสุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามนี้ไว้ให้ลองคิดกันนะครับ ว่าตอนนี้พอได้รู้ขั้นตอนทั้งหมดนี้แล้ว เราพร้อมหรือยังครับ ที่จะเป็นคนคนนั้นที่จะเข้าไปช่วยเหลืออย่างมั่นใจ เพราะความรู้ที่เรามีในวันนี้อาจจะหมายถึงความปลอดภัยในชีวิตของใครสักคนในวันข้างหน้าก็ได้ครับ